สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็วันนี้นะคะเรามีสกุชชี่มาปล่อยกันนะ เป็นของจากคอลเลกชันเรานะคะ คือพวกนี้เราจะปล่อยแล้วไปซื้อของใหม่นะคะ เพราะว่าเบื่อแล้วก็มีทั้งของปล่อยแล้วก็มีทั้งของที่เปิดประมูลใน ไอ จี นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูแต่ละชิ้นกันนะว่ามีราคาเท่าไหร่บ้างนะคะ
โอเค ชิ้นแรกนะคะ เป็นปอมปอมคัพเค้กนะคะ อันนี้มี tag ด้วย เป็นแบบนี้นะคะ มีปลั๊กกี้ด้วยนะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็มันจะมีลายเส้นด้านล่างนะคะ เป็นของปี สองพันสิบหก นะ นุ่ม slow นะคะ นี่ก็ไม่มี defect เลยนะคะอันนี้เหมือนใหม่มาก แต่ว่าไม่มีแพ็กเกจนะคะ ชิ้นนี้ก็ สองร้อยแปดสิบ บาทส่งฟรีนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นมาการองคุมะนะคะ อันนี้เป็นสีชมพูม่วงนะ มีแท็กด้วย น่ารักมากนะคะ ชิ้นนี้มีโคริลาคูมาด้านบนนะ แล้วก็จะมีลายเส้นเป็นของซานเอ็กนะคะ ของปี สองพันสิบหก นี่เลย นุ่มสโลว์มากๆเลยนะคะ มีปลั๊กกี้ด้วยก็ชิ้นนี้ราคา สามร้อย บาทส่งฟรีนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะ
ชิ้นต่อมาจะเป็นคิตตี้เสือนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นหอมสบู่ด้วยนะ มี tag แบบนี้แล้วก็มีปลั๊กกี้นะคะ นี่ นิ่มนะคะ แล้วก็ slow นิดๆ มีบาร์โค้ดด้านหลัง แล้วก็มีลายเส้นด้านล่างนะคะ เป็นของปี เอ่อ สองพันสิบ สองพันสิบห้า นะคะ นี่ ของซาริโอนะ นี่เห็นไหม น่ารักมากเลย ก็อันนี้ชิ้นละสองร้อยแปดสิบส่งฟรีนะคะ
ต่อมาจะเป็น shortcake คิตตี้นะคะ นี้เป็นช็อกโกแลตนะ แล้วก็มี tag นะคะ อันนี้เป็นของปี สองพันสิบสี่ นะ แรด้วย นี่นะคะ นิ่ม slow ชิ้นนี้ก็เหมือนจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ นี่ไม่มีเลยนะ น่ารักมาก แต่ว่าแพ็กเกจหายนะคะ อาจจะมีตำหนินิดนึงตรงนี้ รอยแตกนิดเดียวนะคะ ก็อันนี้ชิ้นละ สองร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะ น่ารักมาก
ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นเอแคลร์ของ Cafe ดี เอ็น นะคะนี้สีชมพูนะ tag แล้วก็สติกเกอร์เราเปลี่ยนมาแปะตรง tag ให้แล้วนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจไม่มีแล้ว นี่จะมีเอ่อลายเส้นด้วย เห็นไหม เป็นอันเนี้ยน่ารักมากนะคะ slow ด้วย slow มากๆเลยนะ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ นี่มีนิดนึงตรงนี้แล้วก็ด้านหลังไม่มีเลย ชิ้นนี้สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทนะ
ชิ้นต่อมาจะเป็นสตรอเบอรี่ของคุนิมารุกับชวานะคะ แท็กใหญ่มาก Super Jumbo Strawberry นะ อันนี้เป็นรุ่น limited ด้วยนะคะ เป็นสีชมพูมุก slow มากๆเลย แล้วก็อันนี้กลิ่นยังอยู่นะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่หอมมาก แพ็กเกจมีนะคะ ถ้าเกิดใครเอาเดี๋ยวเราใส่แพ็กเกจไปให้เนาะ นี่ ก็ชิ้นนี้จะมีตำหนิตรงด้านบนนะคะ อย่างเงี้ย เป็นรอยแค่แบบนี้นะคะ นอกนั้นก็ไม่มีเลยนะ ใหม่มากๆ นี่แล้วก็มีรูปลิงตรงนี้ด้วย ก็อันนี้ชิ้นละหกร้อยบาทนะคะ ไม่รวมค่าส่งนะ
ต่อมาจะเป็น frog bun นะคะ เป็น animal bun แต่ว่าเป็นกบนะ อันนี้มีแพ็กเกจนะคะ นี่ แพ็กเกจกับตัวสกูชี่นะ มันจะมีถุงแบบนี้ให้ด้วยนะ แล้วก็อันนี้แพ็กเกจของเขาคือกาวเหนียวมากนะคะ อันนี้ แล้วก็สกูชี่มันจะมีตำหนิตรงแค่ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ นะ แต่ด้านหน้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ นิ่ม slow มาก แล้วก็กลิ่นหอมชาเขียวมาก มีเป็นอะคริลิก tag รูปกบ แล้วก็มีปักกี้โบเชนสีเขียวด้วย นี่นะคะ ชิ้นนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
อย่างต่อไปจะเป็นมะม่วงของ Cutie Creative นะคะ ก็อันนี้จะมีแพ็กเกจด้วย ยังไม่ค่อยยับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็กาวยังติดได้อยู่นะ นี่ แล้วก็ตัวสกูชี่นะคะ เป็นแบบนี้ใหญ่มากๆเลย เห็นไหม นี่ ชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็สีสวยมาก จะมีตำหนิตรงพวกแบบรอยแตกๆข้างๆนะคะ เนี่ย รอยแตกๆแบบนี้ รอบๆ นิ่มสโลมาก ชิ้นใหญ่มากเลย นี่ นี่นะคะ ชิ้นนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ต่อไปจะเป็นแตงโมนะคะ ของราชวากับปะปะพานะ อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะคะอันนี้เป็นของเราเองนะ เพราะว่าของ เอฟ ซี มีแล้วชิ้นหนึ่งก็ปล่อยของตัวเองไปนะคะ นี่เป็นแพ็กเกจ มีแตงโม ตรงนี้เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ แล้วก็ slow มากๆเลย ชิ้นนี้ไม่มีตำหนิเลยนะคะ แต่กลิ่นจะไม่ค่อยอยู่แล้วนะ กลิ่นมันจางมาก อันนี้ไม่มีตำหนินะคะ ก็ชิ้นละห้าร้อยบาทนะคะ
อย่างต่อไปจะเป็นปอมปอมแฮมสเตอร์นะคะ เป็นสีส้มแบบหลับตานะ อันนี้มีแพ็กเกจนะคะ เป็นหอมกลิ่นคาราเมลด้วย นี่ด้านหลัง อันนี้จะมี defect นะคะ นี่นะ จะมีเป็นรอยแตกตรงนี้ ด้านหลังไม่มีนะคะ มีแต่ด้านหน้าแค่นี้ นิ่มมาก slow มาก น่ารักมากๆเลยด้วย นี่นะ ชิ้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
ชิ้นต่อไปจะเป็น super jumbo pancake นะคะ เป็นแพนเค้กหมีของพุนิมารุเป็นกล้วยนะคะ นี่แพ็กเกจใหญ่มาก ใหญ่มากเลย แล้วก็อันนี้จะมี defect นะคะ นี่เป็น defect แบบรอยแตกตามหน้านะ ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังก็มีนิดนึง นี่จะมีลายเส้นของพูนิมารุนะคะ อันนี้จะมีเอ่อเป็นปักกี้ที่มันแถมมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่เข้าไปให้ในแพ็กเกจเนาะ นี่ slow มาก ชิ้นใหญ่มากแล้วก็หอมกล้วยมากเลย นี่นะ ชิ้นนี้หกร้อยบาทนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นโดนัท Yummy Bear นะคะของพูนิมารุเหมือนกัน มีเป็น acrylic tag ตัวนี้ด้วยน่ารักมาก แล้วก็เป็นปักกี้นะคะ ด้านหลังเป็นแพ็กเกจแบบนี้ มีลายเส้นปี สองพันสิบหก นะคะ ก็จะบอกว่ายังไม่เคยแกะออกมาเลยนะ แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยนะคะ อันนี้ slow มากแล้วก็หอมสตรอเบอรี่มาก นี่ไม่มีตำหนินะคะ ชิ้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะ นี่ slow มาก
อย่างต่อไปนะคะจะเป็นมิลลี่เวลนะ อันนี้ก็ของเรานะคะของ เอฟ ซี ให้มาตัวหนึ่งก็ปล่อยของตัวเองนะ นี่เป็นรุ่นเก่านะคะ เป็นรุ่น rare มากๆเลย มีแพ็กเกจรุ่นเก่า แล้วก็ตัวสกุชี่นะคะ จะมีตำหนิตรงหางนะ เห็นไหม ตรงนี้ แล้วก็ตรงใต้ท้องนะคะ เป็นแบบแตกๆ แล้วก็ตรงเขา นี่นะ ประมาณนี้นะคะ แต่ rare แล้วก็นุ่ม slow หอมพีชมากๆเลย กลิ่นยังอยู่นะ slow มากนะคะ ก็ชิ้นนี้หกร้อยบาทนะคะ น่ารักมาก
อย่างต่อมานะคะจะเป็น jumbo cake slice ของไฮยารุนะคะ อันนี้เป็นสีขาวเนาะ ก็เป็นแพ็กเกจนะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวอันนี้จะมีตำหนิด้วยนะ นี่นะคะ เป็นตัวสกูชี่จะมีตำหนิตรงนี้อ่ะ สตรอเบอรี่นะคะ เป็นซะส่วนใหญ่แล้วก็ ตัวเค้กไม่ค่อยมีนะ มีเป็นแบบแตกๆนิดหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างบนนะ ตรงนี้ คือ slow มากมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากเลย ชิ้นใหญ่มากนะคะ นี่นะ ก็ตัวนี้ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใหญ่มาก
ต่อมาตัวสุดท้ายที่ขายนะคะ ก็จะเป็นจัมโบ้โมจิซิลนะคะ เป็นของพูนิมารุเหมือนกัน เป็นอันนี้เป็นอะไรนะ เมลอนนะคะ สีเขียว เป็นแบบนี้ น่ารักมากนะคะ มีอันนี้ด้วยนะ ลักกี้กับโปเชนนะคะ แพ็กเกจน่ารักมากเลย นี่นะ อันนี้ยังไม่เคยแกะออกมาใส่เลยนะ ก็ตัวสกุชี่นะคะ จะมีกลิ่นหอมเมลอนด้วย นี่น่ารักมาก ส่วน defect นะคะ จะมีตรงหางนี่เป็นรอยแตกนะคะ แล้วก็ตรงไหนอีกอะเหมือนจะไม่ค่อยมีนะคะ ตัวนี้มีตรงจมูกตรงนี้นิดนึง แค่นี้นะคะ slow มาก นี่นะ กลิ่นหอมมากเลยอะ slow มากๆเลย ก็อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นแบบจัมโบ้เนาะ น่ารักมาก
แล้วก็พวกนี้ที่เห็นอยู่นะคะ เราเปิดประมูลใน ไอ จี เนาะก็จะมีเป็น Peach Medium อันนี้แรมากนะคะ เป็นสี Yellow Orange แล้วก็มีเป็น Soft Loaf ทั้งสองสี แล้วก็ เอ่อ Italian Bread ของชวานะคะ นี้รุ่นเก่านะ ใครมี ไอ จี ก็สามารถไปประมูลได้นะคะ นี่ คือมีตำหนินะ ก็ขอคนที่รับตำหนิได้นะคะ แล้วก็ประมูลแล้วเอาจริงๆนะคะ ไม่ใช่ประมูลเล่นนะ นี่ สโลมากนะคะ เข้าไปส่องใน ไอ จี กันก่อนได้นะ นี่นะคะ มีประมาณนี้สี่ชิ้น